มาแล้วเนาะ ทักทายสบายดีทุกๆ ท่านเด้อ กันกับรอบของแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ มาพบกันอีกเป็นช่วงที่สองแล้วเนาะ กะท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ กับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ มื้อเช้านี้กะปังๆ กับนิเคอิหุ้นกันไปแล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเอาค่ากับข้าว มาเอาโชคเอาลาภกับแนวทางของฮานอยกันต่อเด้อ ไผที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ แล้วก็เนาะ ฝากกดติดตามไว้นำแน่เนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดเนาะ แนวทางที่หวานใจได้เอาลงให้เนาะ ถ้าเอาลงคลิปก็จะมีกระดิ่งแจ้งเนาะ แบบว่าจะมีแบบ เขาเอิ้นจั่งใดเนาะ แจ้งเตือนให้เฮาแบบว่าสามารถกดเข้าไปเบิ่งได้เลยเนาะ กะท่านใดที่ว่าบ่ทันได้กดติดตามกะฝากกดติดตามไว้นำได้เด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับหวานใจแน่เนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเด้อ กับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้ค่ากับข้าวกันทุกๆ ท่านเนาะ แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากบ้านมั่งมี 666 ไว้กับพี่น้องเช่นกันเนาะ โอนไวจ่ายชัวร์ แล้วก็รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าเนาะ อยากเข้าไปเนาะ อุดหนุน เข้าไปให้น้องหวานใจทางร้านก็ให้กดเข้าไปตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะ ตรงใต้คลิปเนาะ คอมเมนต์ที่หวานใจได้วางไว้ให้ก็สิมีเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็กดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินได้เลยเด้อ แล้วก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าอยากเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจทางร้านเนาะ ก็ให้กดเข้าไปตรงคอมเมนต์ที่หวานใจได้วางไว้ให้เด้อเนาะ ก็ทางร้านก็ให้บริการทุกๆ แนวทางเนาะ บ่ว่าสิเป็นฮานอยกาชาด ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยเฉพาะกิจเนาะ คือมีครบจบในบ้านหลังเดียวก็คือบ้านมั่งมี 666 นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็กดเข้าไปได้เลยเด้อ ทางที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะ ก็เข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความมั่งมีแล้วก็เนาะ ขอให้มีแต่โชคลาภ แล้วก็มีความสุขพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ ท่านเด้อเนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ หวานใจเฮ็ดได้ 2 กับ 6 เนาะ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 2 กับ 6 เด้อ ก็เจาะให้เนาะก็มี 20 21 24 28 แล้วก็ 29 เนาะ 20 21 24 28 แล้วก็ 29 เด้อ เจาะ 6 ก็มี 60 61 64 68 แล้วก็ 69 เนาะ 60 61 64 68 แล้วก็ 69 มื้อนี้หวานใจให้วิ่ง 2 กับ 6 เนาะในแนวทางของฮานอยบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่น้องหวานใจได้เนาะเจาะออกมาให้เด้อเนาะแล้วก็ขอภาวนาให้มาตัวเจาะเนาะขอให้มาแบบ ตัวที่หวานใจได้คัดออกมาให้เนาะท่านใดที่ว่าบางท่านก็อาจจะมีทุนน้อยพอเข้ามาอยากได้ค่ากับข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็อาจจะเจาะเอาแต่ตัวที่หวานใจได้คัดออกมาให้เนาะบางท่านก็อาจจะมีทุนน้อยนึงแต่ว่าเนาะก็ วิ่งลูดก็ยิ่งดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้ามาตัววิ่งลูดเราก็สิได้ทั้งตัววิ่งแล้วก็เนาะได้ทั้งตัวเจาะพร้อมเนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านสะดวกแบบใดคือจัดการได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าท่านจะแบบว่าจะจิ้มจะ เนาะเจาะตัวใดก็ขอภาวนาให้เนาะเฮงๆปังๆกันเด้อเนาะแล้วก็ สามารถพิจารณาได้เนาะทุกๆหน่วยที่เป็นของฮานอยเนาะ ว่าสิเป็นฮานอย นอกเหนือจากฮานอยอันเนาะที่หวานใจได้เว้าเนาะก็ส่วนหลายก็ สิมี ก็สิเล่นแต่ว่าฮานอยพิเศษแล้วก็ปกติแล้วก็ VIP เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ทางบ้านมั่งมีกะ เพิ่นก็สิให้บริการทุกๆหน่วยเลยเนาะว่าสิเป็นฮานอยกาชาดฮานอยเฉพาะกิจฮานอย สามัคคีแล้วก็ฮานอยพัฒนาเนาะคือมีครบทุกฮานอยเลยเนาะท่านใดที่ว่าอยากเข้าไป เนาะอุดหนุนอยากเข้าไปใช้บริการก็สามารถกดเข้าไปได้เลยเด้อบ่มีคำว่าผิดหวังเนาะโอนแท้โอนจริงบ่มีคำว่าถึกแล้วบ่ได้เงินเนาะคืออันนี้คือสบายใจหายห่วงเนาะพี่น้องเนาะปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เด้อสำหรับท่านใดที่ว่ามีปัญหาหยังก็ ถ้าเข้าไปแล้วเนาะถึกแต่ว่าเพิ่นนานโอนเงินให้จั่งใดก็ถ้ามีปัญหาหยังก็ให้ทักหา น้องหวานใจหรือว่าทักหาอาจารย์ได้เลยเนาะคือปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ ทางอาจารย์แล้วก็หวานใจก็ได้หาอยากให้พี่น้องแบบว่าได้เนาะ สิ่งดีๆคืออย่างเช่นแบบว่า ร้านที่แบบว่าปลอดภัยแล้วก็เนาะโอนแท้โอนจริงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทั้งแนวทางเนาะ ก็คือ อยากให้พี่น้องที่เข้ามาเอาโชคเอาลาภแบบว่า มีแต่สิ่งดีๆกันเนาะก็ บ่ว่าท่านสิไปจิ้มหน่อยใดก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อมื้อนี้ขอภาวนาให้แตกเนาะทั้งบนทั้งล่างจักสองหน่อยก็ยังดีนะพี่น้องเนาะขอให้ มาตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะให้ก็ยิ่งดี <laughs> ก็อย่าลืมกลับกันในเด้อเนาะบางท่านก็อาจจะบ่กลับเนาะอาจสิเล่นแต่ตัวที่หวานใจได้เจาะให้เนาะก็อย่าลืมกลับกันแด แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เนาะจบลงเพียงเท่านี้เด้อเนาะแล้วก็สิไปพ้อกันอีกกับช่วงของลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เนาะท่านใดที่ แบบว่าหลงทางเข้ามาก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางดีๆ ที่หวานใจได้เอาลงไว้ให้เนาะแล้วก็ เข้าไปให้กำลังใจเนาะหวานใจทางบ้านมั่งมี 666 นำเช่นกันเนาะก็ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะจงโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อ